สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการ IT Central เรียนรู้เรื่องราว IT ง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้อีกเช่นเดิมครับผมก็จะมีเรื่องราว IT สาระดีๆที่ต้องรู้มาคุยฟังกันอย่างแน่นอนนะครับก็รับชมได้นะครับในช่อง NBT Central ช่อง 11 นะครับแล้วก็ในทางออนไลน์ไลฟ์ NBT ภาคกลางสทกาญจนบุรีแล้วก็อเกรียงรีวิวครับก็มีเรื่องราวมากมายมาคุยนะคอมเมนต์ได้เลยผมตั้งโจทย์ไปแล้วในเฟซออกเกรียงใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมครับที่ผมทำเกิดจากที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคอมเมนต์มาเพื่อนๆในเฟซถามมาก็เลยเอามาคุยฟังกันอย่าลืมนะครับหมายความสำคัญของไอทีกันและคุณจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากโจทย์อันนี้ก็เลยเชื่อมโยงกับสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เป็นข่าวดังกันมากมายคือการโกงออนไลน์ครับการโกงออนไลน์มีหลายวิธีมากแต่วิธีหนึ่งที่ทำให้คนสิ้นเนื้อประดาตัวมากๆก็คือการโกงว่าหลอกทำงานออนไลน์มันมีจริงเหรอมันเป็นอะไรผมเลยให้ข้อมูลให้เข้าใจอย่าลืมนะครับการแก้ที่ดีมากคือแก้ที่ความไม่รู้ โอ้ก็เราไม่รู้นั่นแหละครับเราจึงต้องรู้เราจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้อ๋อไอทีนี้ผมจึงเอาข้อมูลว่าอ๋อเนี่ยเรื่องไอทีเรื่องโซเชียลมันหาตังค์ได้จริงหาเงินได้จริงแต่เราต้องเข้าใจว่ามันมีหลักๆแค่3อย่างอย่างไรเราอ่านในเฟซผมดูนะอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแหละเพราะว่าจากประสบการณ์ผมเองจากที่หาข้อมูลมาค่อนข้างจะเป๊ะแล้วแหละแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยยังไงคอมเมนต์ทีนะครับผมจะได้ทำให้ถูกใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อประโยชน์นะครับมาช่วยกัน แก้ตรงนี้เราจะได้ไม่โดนเป็นเหยื่อของคนเร็วๆที่มาหลอกนะครับหลายคนหมดหลายสิบล้านก็เห็นแล้วนะฮะนั่นแหละครับเฮ้ยเขาไม่โลภนะเขาไม่รู้จริงๆเพราะเขานึกว่าได้ตังค์เขาก็ทำงานด้วยไงผมจึงบอกโอ้มันคือวิธีการแบบโบราณเลยแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นโลกออนไลน์ มันเป็นอย่างนี้นะอย่าลืมลองดูนะครับมันได้ประโยชน์จริงๆแล้วก็อย่าลืมเอาไปคุยให้ญาติพี่น้องที่ไม่รู้โอ้นี่นะมันถึงโกงเราครับมันคือจริงๆครับนี่แหละคือข้อมูลเลยอยากให้ดูกันนะครับไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ IT Central EP 52 ครับกลโกงในโลกออนไลน์หลอกให้ทำงานแล้วได้เงินเฮ้ยหลอกทำงานด้วย อย่าลืมนะ ผมให้ข้อมูลไว้ก่อนหลอกที่เคยในอดีตครับหลอกแยกลูกปัดบ้างหลอกแยก หนังยางบ้างนั่นแหละครับคือหลักการเดียวกันเขาหลอกให้เราว่าเราทำงานแล้วได้ตังค์จริงๆไม่ใช่ ผมจึงบอกย้ำที่ผมชอบพูด จงแก้ที่ความไม่รู้เราจึงต้องเข้าใจว่า อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมให้เข้าใจนะว่าหาตังค์ได้ยังไงด้วยนะอินฟลูเอนเซอร์ย้ำ วงเล็บก็คือผู้มีอิทธิพล บนสื่อโซเชียลครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าเน็ตไอดอล ผมเลยจะบอกว่าหลักการที่ต้องรู้การหาเงินออนไลน์มีจริงครับ แต่จะมีหลักๆดังนี้ ย้ำที่ถูกกฎหมายนะ ไม่ถูกกฎหมายแล้วไม่เอามาพูดนะ และไม่เป็นภัยกับใครและตัวเราเองครับ ผมเลยจะมาบอกว่าแน่นอนครับอันดับหนึ่งครับ การขายของออนไลน์ทุกช่องทางครับ คุณขายของใน Facebook Lazada Shopee TikTok และอีกมากมายสามารถหาจริงได้ในเพจแล้วเปิดขายได้ แต่ผมขอถามครับ ถ้าคุณขายของถ้าคุณของไม่ดี หรือคุณไม่มีตัวตน เขาไม่เชื่อคุณ เขาจะซื้อไหม ซื้อดิ เพราะเราถูกได้กำไรไหม คนที่ขายของแล้วไม่ได้กำไร เขาทำอะไร นั่นแหละครับ หลายๆคนที่ทำอย่างเงี้ย เพื่อดึงคนสุดท้ายเขาหลอกลงทุน มันจะเข้าขายทั้งหมดนะ ลองฟังให้ดีนะ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ แต่แน่นอนขายของออนไลน์คืออันดับหนึ่งแล้วแหละ คนรวยมากมายเพราะขายของออนไลน์ แต่ต้องทำอะไร เข้าใจผมนะ สองอันนี้คือในส่วนของยูทูบเบอร์ในส่วนของ ลักษณะของ TikToker หรือ Creator นะครับ ก็คือทำคลิปหรือคอนเทนต์ต่างๆ ในทุกช่องทาง ทุกช่องทางที่บอกเพจ YouTube TikTok เพราะอะไร ผมจึงบอกไงว่า เอ้า เมื่อคุณมีคนตามเยอะ คุณก็จะได้สินค้าที่เข้ามา tie-in สินค้าที่มาให้เราทำคลิป ยกตัวอย่างเช่น อะไร Influencer 2023 เห็นไหมผมให้ข้อมูลไปแล้วนะ เฉลี่ยโพสต์แล้วเท่าไหร่มาดูกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้จะแบนออนไลน์นะครับ ให้เห็นภาพนะ ผมถึงมีคนคอมเมนต์ถามแหละ ผมเลยมาเชื่อมโยงกับเรื่องการโกงด้วยนะ ให้เข้าใจก่อนนี้ไม่เจาะนะ เห็นไหมครับ Facebook โพสต์ถ้าคุณเป็นคนตามนาโนคือเล็กสุดคือประมาณไม่ถึงหมื่นไมโครคือประมาณแสน macro คือประมาณล้าน mega คือล้านขึ้นไป ยิ่งคนตามเขาถึงบอกให้คนเราติดตาม นั่นแหละครับ เมื่อมีคนติดตามเขาเยอะ ก็เอเจนซี่โฆษณาก็จะได้ rate ราคาที่เพิ่มขึ้น แต่ย้ำต้องเข้าใจด้วยว่าถึงคุณมีคนตาม แต่ถ้าคอนเทนต์คุณไม่ mass หรือคอนเทนต์คุณไม่เฉพาะที่คนชอบ เอเจนซี่ก็ไม่เข้าอยู่แล้วไงครับ แต่เฮ้ยพอความคนตามล้าน มันน่าเชื่อถือคุณก็ขายของได้ ผมย้ำนะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 มันเชื่อมโยงกันหมด แต่สุดท้ายผมถึงเน้นย้ำว่า การมีตัวตน การความน่าเชื่อถือมันจึงจะเป็นมาก ผมถึงเน้นย้ำไงโอ้ไอทีมีประโยชน์นี้เองโซเชียลทำไมผมถึงสอนทำคลิปทำไมผมถึงสอนให้เข้าใจโอ้นั่นแหละครับ คือทางทั้งหมด แต่มันก็เป็นทางให้คนโกง เอาความเชื่อถือมาโกงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะ ให้เข้าใจภาพรวมก่อนนะ เห็นไหมครับ โอ้เนี่ยอ่ะ YouTube เลย เพราะ YouTube คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วเห็นไหมฮะ คนตามได้15,000ถึง50,000ถ้า macro 50,000ถึง200,000ถ้า mega ก็คือล้านบัญชีขึ้นไป จะได้ถึง80,000ถึง700,000 มันอยู่ที่ใครด้วย ยกตัวอย่างเช่นสไปซ์เนี่ย ถ้าใครดูเห็นไหมครับ แน่นอน rate ราคาเขาอยู่ที่ล้านกว่า 2 ล้านเลยทำไมล่ะ เพราะกลุ่มผู้ชมเขาชัดเจน เกี่ยวกับวัยรุ่น มันเลยสามารถเรียกราคาได้มากมาย ซึ่งสไปซ์ก็ได้ทั้งเอเจนซี่ซึ่งได้ก้อนหนึ่งอย่างน้อยคืออะไรปีกลม 200,000 300,000 ในคลิปหนึ่งโอ้โหแล้ว YouTube แน่นอน อย่างที่บูมยอดวิวที่ผมจะพูดถึงนะครับ ยอดวิวที่ผมพูดถึงนะ อันนี้ให้เห็นภาพนะครับ มาดูกันที่ผมพูดถึงนะ ข้อ 1 พูดไปแล้วนะ ข้อ 2 ครับ ได้เงินจากโฆษณา YouTube Facebook ที่เขาแบ่งให้ล้านหนึ่งจำไม่ง่ายตีกลมๆ ทุกวันเนี่ยล้านหนึ่งประมาณ10,000สไปซ์คลิปหนึ่งจะมีคนดูประมาณ 7-8 ล้าน 7-8 หมื่นเฉยๆ แต่เยอะไหม เห็นไหมไม่เยอะที่เยอะสุดคือโฆษณาข้อแรก แต่ถ้าคุณไม่มีตัวตน คุณไม่มีคนตาม คนจะซื้อคุณไหม คนจะมาโฆษณาคุณไหม ก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ มันแปรผันกันแค่นี้นะไอ้ที่คนจะมาจ้างกดไลค์มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่นั่นมีคนอยู่แล้ว ถ้าเขาอยากจ้างกดไลค์เขายิง ad ของ YouTube ยิง ad Facebook คนเข้าถึงมากกว่า จะมาจ้างเรากดไลค์ทำไม จริงไหมครับ คนชอบหลอกเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้ผมเชื่อมโยงนะ แล้วผมก็มาดูกันต่อมา และยิ่งเฮ้ยพอเราดังแล้ว ผมเรื่องเงิน ผมไม่เห็นภาพรวมนะเดี๋ยวมันชอบอ้างไง ผมเลยให้ข้อมูลว่าเฮ้ยมันทำได้จริง แต่มันต้องมีหลักการอย่างนั้นนะครับ อ่ะแล้ว 2.3 คือของขวัญ ทุกช่องทาง TikTok Facebook ส่งดาว YouTube สมาชิกTikTok ส่งของขวัญตึมๆ เห็นไหมครับ ถ้าคุณชอบมีคนชอบคุณ คุณจะมีคนส่งให้ และเราได้ส่วนแบ่งประมาณ 60 กับ 40 จากแพลตฟอร์ม แต่เราก็ได้ตังค์ไง และยิ่งคนตามเยอะก็ได้เยอะ เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่า เฮ้ย พอคุณดังแล้ว พอคุณมีตัวตนแล้ว คุณได้ 3 อย่างเลย แต่อันดับ 1 คือเงินเยอะสุด อันดับ 2รองลงมา อันดับ 3 ถ้าคุณเจ๋ง คุณอาจจะได้แทงข้อ 2 ก็ได้ เพราะบางคนได้ดาวที 4-5,000 ดาว แปลเป็นเงินไทยกลมๆ ก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท ถ้าใครเคยดูสถิติพิลิพายก็ได้ 40,000 จะได้เงินจริงประมาณ 20,000 กว่า หารขึ้นกลมๆนะ โอ้โหเยอะจัง เห็นไหมครับ พอคุณมีตัวตน คุณดัง แต่ย้ำนะครับ ต้องมาจากเรื่องดีด้วยนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์มาคุยฟังกันนะครับ ให้เข้าใจภาพรวมข้อ 2 นะ เห็นไหมครับ ตัวตนสำคัญมากไอทีโซเชียลสำคัญมากๆ หาเงินได้จริง 3. ลงทุนในโลกออนไลน์ อันนี้แหละครับที่ชอบโดนหลอกกัน เฮ้ย เราจะไปเทรดคริปโต เราจะไปเทรดบิตคอยน์เราจะไปซื้อน้ำมัน ซื้อค่าเงิน forex เห็นไหมครับ เขาหลอกหมด เขาแค่เอาเงินของคุณ ผมจึงย้ำ3ข้อให้เข้าใจ มีจริง แต่คนที่โกงจะอ้างอิง 3 ข้อนี้เพื่อดึงเงิน เพื่อให้คุณลงทุน เพื่อให้คุณ กรอกข้อมูล แล้วข้อที่น่ากลัวอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวขอพูดต่อไปก็คือ บางครั้งเราเผลอไปกดแล้วใส่ข้อมูลมันหลอกว่าเป็น username password สุดท้ายมันมาให้โหลดโปรแกรม มันรีโมทมือถือเราได้ เราโดนแฮ็กเงินไปอีกแต่แฮ็กเงินยังมีแค่เงินไงแต่อันเนี้ยที่น่ากลัวคือบางคนคิดว่าได้กำไรคิดว่าได้ตังค์ไปกู้มาหมดคนปกติมีเงินแค่หลักหมื่นแต่กู้ไปเป็นล้าน เพราะคิดว่ายังไงก็ได้เห็นไหมครับเขาโลภไหมต้องยอมรับว่าเขาโลภด้วยแต่เขาไม่รู้ไงก็มันหลอกโดยก็ได้ตังค์ก่อนนั่นแหละครับเดี๋ยวดูวิธีการนะเห็นไหมเข้าใจผมนะครับแต่ถ้าเราจะทำจริงมันทำได้จริงครับแต่ต้องมีทักษะมี skill นั่นแหละครับผมมาเริ่มทำไอทีกันนะถ้างงอะไรบอกเลยผมจะสอนทั้งหมดแหละแต่อย่างที่ผมพูดไงคลิปผมเห็นไหม ผมทำมือถือเครื่องเดียวทำได้เลยเนี่ยผมตัดต่อผมก็ใช้มือถือแค่นั้นเองเห็นไหมครับแต่ บุคลิกผมอะไรผมยังขายไม่ได้เพราะผมยังไม่เก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเชื่อว่าถ้าคนที่มีแนวทางเอ้ยเจ๋งคุณสามารถขายของได้คุณสามารถหาเงินจาก โฆษณาได้และคุณก็สามารถเอาเงินไปลงทุนและคุณก็เข้าใจแล้วอ๋อลงทุนอย่างนี้ย้ำครับถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งใดคุณลงทุนกล้าไหมเฮ้ยคนนี้บอกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาโกงไปเท่าไหร่กันจริงไหมครับลงทุนต้องลงทุนตัวเองเพราะตัวเองเท่านั้นที่ control ได้ถ้าฝากคนอื่นลงทุนคุณประมาทคุณโลภแล้วและคุณโดนหลอกแน่นอนครับผมกลโกงโลกออนไลน์ในเรื่องการอ้างว่าทำงานก็จะอ้างอีก3ข้อด้านบนคือ 1. หลอกว่าให้กดไลค์ในช่องทาง YouTube แล้วได้เงินแต่ชอบวงเล็บว่าไม่ต้องเสียค่าสมัครจริงๆแต่สุดท้ายมันจะหลอกให้เราสมัครจนได้เพราะถ้าอยากได้ตังค์ต้องค่าสมัครนะคะมันเป็นค่าเปิดยอดโอนมาก่อนโอนไปไม่เป็นไรหรอกโอนไปมีหลักฐาน บัญชีที่มันใช้คือบัญชีม้าเราเอาคืนไม่ได้ ปัญหาหลักที่ผมพูดตลอดบัญชีม้าแก้ไม่ได้ก็ลำบากมากเพราะเราโอนไปบัญชีไม่ใช่บัญชีเขาคนเขาแค่จ้างมาบัญชี500อย่าลืมนะสำคัญที่ผมต้องเน้นย้ำบัญชีม้าคือต้นทางมาก อย่าเปิดให้ใครอย่าให้ใช้บัญชีเราถ้าเราผิดกฎหมายเราก็ผิดไปโกงเขาเราก็ผิดเราบอกไม่ได้ว่าเราไม่รู้ไม่เกี่ยวชื่อใครใครรับผิดชอบคุณเสียล้านคุณต้องรับผิดชอบเป็นล้าน และมีไหมนั่นแหละครับอย่าโลภในเรื่องของเปิดบัญชีให้ใครเห็นเข้าใจภาพรวมผมนะ YouTube เลยได้ตังค์ งานดูวิดีโอผ่าน YouTube ไม่มีค่าสมัครมันแค่หลอกให้เราคลิกไปพอถึงเวลามันให้เรา add ไลน์พอ add ไลน์มันก็ให้เราสมัครอยู่ดีหรือไม่สมัครมันก็จะหลอกไปให้เล่นเว็บไปหลอกไปกดได้ตังค์ก่อนช่วงแรกหลักสมัครหลักร้อยได้ตังค์คืนมา30 40 50เราก็จะโลภเราจะลง VIP 2 3สุดท้ายมันก็ไม่คืนเราพอเราจะได้คืนมันก็ หลอกให้เราเติมเรื่อยๆเพื่อเป็นการค่าเปิดค่าลงทะเบียน อย่าลืมนะครับคนชั่วที่ชั่วจะมี skill ที่สูงมากผมชอบเปรียบกับไวรัสอ่ะเขาคือไวรัสที่สูงเราไม่มีภูมิคุ้มกันซึ่งเราไม่มีความรู้ยังไงก็โดนหลอก เข้าใจเงื่อนไขนะครับทำได้จริงๆแต่เนี่ยวิธีการมันหลอกเนี่ย250 บาท ติดต่อในเพจเลยแล้วที่ผมซ้ำเห็นไหมมันยิง ad โฆษณาด้วยเฮ้ยแต่จริงแล้วเพจเนี่ยมีคนตาม200 คน แต่ให้เป็นพันก็จริงครับมันก็ซื้อเพจมาเปลี่ยนชื่อได้อย่าลืมนะครับขอถามหน่อยที่ผมอ้างอิง YouTube มันจ้องจ้างคนไลค์ไหม ถ้าเราต้องการคนไลค์เรายิง ad เรายิงโฆษณากับ YouTube ยอดไลค์มหาศาลครับ ดีกว่าไหม จริงไหมครับ ต้องมาจ้างคนมากดไลค์เหรอ ไม่ใช่เลย มันเป็นไปไม่ได้ และจะบอกว่าได้ค่าคอมมิชชั่น YouTube ได้จากยอดวิว ซึ่งเราทำได้อยู่แล้ว ถ้าเราเป็นข้อ 2 เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เห็นไหมมันไม่ต้องจ้างใครครับ แต่ ถ้ามันเอามาหลอกมันแค่ต้องการให้เราหลอกเพื่อให้เราโอ้มันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริง YouTube หาเงินได้แบบนั้น ไม่ใช่แบบนี้ครับ หรือใครทำเพจทำเว็บ ได้ AdSense Google AdSense โฆษณาก็ประมาณนั้น จะมาให้คนกดไลค์มันนับไม่ได้หรอก มันโกงไม่ได้อย่างนั้น เข้าใจผมนะครับ Uniqlo ดังไหมดังครับ เห็นไหมมันเอาแบรนด์ดังๆมาหลอกคน เห็นไหมครับ ที่จริงแล้ว Uniqlo ขายดีอยู่แล้วจำเป็นต้องมาให้รับยืนยันสินค้าเหรอออนไลน์เขามีระบบหลังบ้านครับ เขาจะให้เรายืนยันสินค้าทำไม เข้าใจผมนะ เห็นไหมครับ มันหลอกทั้งหมด แล้วมันยิง ad โฆษณาทั้งหมดเลยครับ 20 ปีไม่ต้องทำอะไรเลย600โหเงินเยอะจัง ย้ำอยากทำงานออนไลน์มี 3 ข้อที่บอกไป เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิปให้ดูเลย แต่เห็นไหมครับ มันหลอกทั้งนั้น มันแค่เปลี่ยนจากการแยกลูกปัด แยกกอง แยก ยาง แยกลูกแก้ว มาเป็น ทำ YouTube ทำออเดอร์เพราะมันเรื่องจริง แต่เรื่องจริงเป็นไปไม่ได้ ถ้าอยากทำเรื่องนี้อย่าง3ข้อเราต้องมีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับผม มาดอ JTP ดีแล้ว เปิดรับขึ้นร่วมงาน 20 ปีขึ้นไปลงทะเบียนฟรีไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดเพศด่วน จริงไหมไม่จริงเลย เพราะเขามีทำงานอยู่แล้ว ระบบเขาไปอยู่แล้ว ซึ่งถ้าทำก็ต้องไปทำที่ศูนย์ จริงไหมครับ จะมาออนไลน์ได้ไหมไม่ได้ work from home ก็ไม่เกี่ยว เพราะเขามีความเข้มแข็งอยู่แล้ว ถ้ารับไปขับสมัครดิ สมัครคนส่งของ สมัครไรเดอร์อันนี้คืองานจริงครับ งานที่ ได้เงินง่าย โดยที่ไม่ทำอะไรทำแค่นี้ มันไม่มี เพราะถ้ามีจริง เขาก็ทำเองไปแล้ว เขาจะไปจ้างเราทำไม ใช่ไหมครับ เข้าใจเงื่อนไขที่ผมเห็นไหมนี่แหละครับ มันแค่หลอก แต่มันหลอกให้เรามีงาน มันจะรู้สึกว่าเอ้ย เราไม่ทำงานเฉยๆ เราไม่ได้อยู่เฉยๆได้ตังค์ เราทำงานด้วย นั่นแหละครับ คือวิธีการของโบราณที่ผ่านมา และเอามาเปลี่ยนในรูปแบบของออนไลน์ ให้ไลค์ ให้แชร์ ไม่เกี่ยว มันทำไม่ได้ ย้ำทำไม่ได้จริงๆ ทำได้ตอนแรกที่มันทำมันแค่เอาเงินของคนหลังมาใส่ แล้วมันก็ทำให้เราโลภและลงเป็นหลักพันหลักหมื่น แล้วมันก็โกงเราไป แจ้งความ อย่าลืมว่า บัญชีม้าเราเล่นอะไรมันไม่ได้จบครับ หรือถ้าการพนันเราก็เล่นอะไรมันไม่ได้อยู่ดี เพราะการพนันในส่วนนี้ถ้าเป็นรูปพนันแล้วเราติดแล้วนะ ก็โดนอยู่ดีครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้เลย อยากทำออนไลน์ อย่างที่ผมบอก 3 ข้อบน ไปทำเองซะ ไปมีตัวตนทำคลิปเล่าอธิบายทำคลิปที่เราชอบทำคลิปขายของเฮ้ยคุณทำกับข้าวเก่ง คนก็ซื้อคุณ จริงๆ คือมี 3 อย่างเท่านั้น 1. ขายของ 2ทำคลิปซึ่งมาเชื่อมโยงนะและพอมีเงินมาลงทุนเรื่องขายของเทรดลงทุนซื้อบ้านซื้อที่ดิน นั่นคือเรื่องจริงครับออนไลน์ ทำได้ต้องเข้าใจเมื่อไม่เข้าใจอย่าทำอย่าลงทุนอย่าโลภอย่าเชื่อคนหลายคนก็โดนหลอกมาก็มาหลอกเราต่อเห็นไหมครับภาพรวมนะ เห็นไหมอีกแล้วทำงานให้เสร็จและรับเงิน1วัน80 บาท มีงานให้เลือกเฮ้ยโอ้ย อันนี้ไม่ได้บอกว่าโดนนะที่จริงก็คือต้องลงทะเบียนแค่เราเอาบัตรประชาชนเราไปหรืออะไรลงทะเบียนไปแล้วก็เสี่ยงแล้วนะครับเพราะมันสามารถเอาบัตรอย่างที่เดี๋ยวมีโอกาสจะให้ดูคือเอาบัตรเราไปหลอกคนอื่นไปขายของโดยมีบัตรเราเป็นตัวหลัก เห็นไหมฮะเรามีร่วมตัวไปด้วยนี่แหละครับอย่าลืมนะข้อมูลสำคัญบัตรประชาชนอะไรต่างๆต้องเก็บไว้ให้ดีอย่าให้ใครอย่าเผลอถ้าจะเขียนก็ต้องเขียนให้ดีให้เป็นตัวตน เข้าใจเรื่องออนไลน์คือประมาณนี้นะหลอกกดไลค์ไปแล้วนะครับหลอกยืนยันสินค้าผมให้ดูมันขึ้นแล้วโดยอ้างขนส่งต่างเคอรี่ JST ให้สมัครสมาชิกแล้วให้ขายสินค้าให้กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ ก็เยอะแยะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างล่างนะสมัครขายตรงอีกทุกอย่างกลโกงจะมี 3-4 อย่างซึ่งมันจะหลอกไปเรื่อยๆหลอกไปเล่นพนันสุดท้ายหลอกให้ลงทุน เราก็รีบไปกู้มาอีกตอนแรกได้ตังค์แต่ให้หลักสิบสุดท้ายจะเป็นเสียไปหลักพันหลักหมื่นบางคนใจถึงหมดหลักล้านล่าสุดก็มีข่าวให้เห็นเข้าใจนะทำได้มันต้องมี3ข้อข้างบนแต่นอกนั้นหลอกทั้งนั้น 100% ฟันธงครับ แล้วก็3หลอกสมัครแล้วหลอกเล่นการพนันต่อไปนะอันนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วอยากดูละเอียดลองมาดูในเฟซออเกียงผมนะอันนี้ผมเอาจากประสบการณ์แล้วเอามาเขียนให้แล้วนะ แล้วก็สุดท้ายก็ติดพนันเสียมากมาย หลอกเป็นหลอกว่าไม่เล่นพนันมันเป็นการลงทุน ไม่ใช่มันคือการหลอกเพราะมันเป็นเว็บไซต์มันโกงได้หมดเข้าใจผมไหมหรือการเล่นออนไลน์ถามจริงนะครับถ้าเล่นออนไลน์คุณได้ตังค์ไหมเอาจริงสุดท้ายระบบซอฟต์แวร์เราก็รู้อยู่ว่าคนที่เขียนสามารถเปลี่ยนได้หมดจริงไหมครับ นั่นแหละครับให้เข้าใจนะลงทุนการพนันให้ดีนะครับสุดท้ายมันใกล้เคียงกันหมดแต่ถ้าลงทุนถ้าเราเข้าใจจริงเราถึงต้องลงทุนในส่วนของการซื้อขายคริปโตเนี่ยได้แต่เราต้องเข้าใจเรื่องอ๋อเหรียญนี้มามีคนลงทุนนะเราจะต้องรู้ว่าอ๋อวันนี้มหาเศรษฐีคนนี้ลงนี้ซึ่งมันเรื่องจริงถ้าเราเข้าใจเหรียญเรากระจายอยู่กำไรมีแต่เราต้องรู้เรื่องนั้นถ้าไม่รู้อย่าลงไป หลอกให้ลงทุนด้านต่างกำไรดี ผมอยากที่ผมพูดไงหลายคนเชื่อตอนนี้มาเริ่มต้นมาก่อนมาเป็นสาวสวยมาคุยมาเชิญชวนคบกันเป็นแฟนแล้วยังไม่เจอหน้าเฮ้ยพี่คะสนใจเรื่องนี้ไหมหนู สุดท้ายเราพอรัก อันนี้เขาเรียกว่า romance scammer คือหลอกให้รักแล้วก็ให้ลงทุนตาม แต่มันมีเงื่อนไขคือน่าเชื่อถือเพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ด้วย แต่จริงเป็นไหมไม่มีทางครับของง่ายๆเขาเก็บไว้ใช้เองหมดแหละเขาไม่มาลงทุนกับเราหรอกย้ำตรงนี้นะเขาไม่ยอมเงินให้เขาให้เราหรอกเพราะเขาก็ได้ตังค์อยู่แล้วใช่ไหมครับมันหลอกเท่านั้น เข้าใจผมนะและผมก็บอกไงฮะไอ้พวกนี้มันน่ากลัวตรงที่ว่า มันเน้นยิงโฆษณาในทุกช่องทางเพื่อเข้าถึงคน Facebook ที่ผมเห็นทุกตัวที่ผมโปรดมันขึ้นว่าเขาสนับสนุนทั้งหมดนะบางตัวยิง ad เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับเพราะ มันได้จากเราเยอะซึ่งต้องแก้ยังไงเชื่อเลยมันทำไม่ได้จริงครับผมย้ำนะครับท่านทำไม่ได้เลย ถ้าได้มันก็จะหลอกให้เราก่อนแล้วมันก็จะหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆสุดท้ายผมจะย้ำว่าถ้าคุณได้แล้วคุณออกแต่คุณไปชวนคนอื่นคุณไม่ผิดเหรอคุณก็คือคนไม่ดีคนหนึ่งที่ไปหลอกคนอื่นมาถ้ายิ่งเป็นญาติเป็นคนรู้จัก เฮ้ยเราได้กำไรแล้วเราไม่กลัวแล้ว คุณคือต้นทางคนหนึ่งซึ่งถ้าพูดถึงเวรกรรมคุณก็ทำกรรมไปแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากทำกรรมและอยากได้ทำออนไลน์ทำตาม3ข้อที่ผมบอกทำคลิป เข้าใจผมนะ สรุปผมเลยจะบอกว่าถ้าเราเข้าใจว่าโลกออนไลน์มีการหาเงินจริงคือ3ข้อด้านบนจริง เราก็ทำตามนั้นนะครับ เราจะขายของได้ เราก็ต้องมีของดี ของเราต้องน่าซื้อของเรา ดีจังถูกจังซึ่งก็ต้องค้นคว้าศึกษา สองถ้าเราจะทำคลิปให้คนดูเราเราก็ต้องมีตัวตนแต่เมื่อเรามีตัวตนเราขายของได้ไหม เห็นไหมเชื่อมโยงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับในคลิปที่ผมจะเปิดภาพไปดูนะ3ถ้าลงทุนขายของซื้อหุ้นเงินต่างประเทศหุ้นเยอะแยะไหมถ้าถือหุ้นต้องซื้ออะไรแน่นอน พลังงาน เรื่องสงครามยูเครนพลังงานเยอะมากแต่เราจะมีเงินซื้อหุ้นพลังงานได้ไหมเพราะคนซื้อไปหมดแล้ว การสื่อสาร จริงไหมครับสุดท้ายมันก็ไม่ได้คริปโตเอาเหรียญบิตคอยเหรียญที่ดังสุดคือบิตคอยอยู่แล้วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 700,000 จาก2 ล้านกว่า ใช่ไหมฮะเราแต่ถ้าเรารู้อ๋อนี่อันนี้นะนักศึกษาอ๋ออันนี้ไม่ จงเชื่อในข้อมูลของเราโดยการศึกษาแล้วค่อยลงทุนรับรองโอกาสเจ๊งจะน้อยเพราะเราเข้าใจไงเมื่อเราเข้าใจสิ่งใด สิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่หาตังค์ได้แต่ถ้าไม่เข้าใจ เราโดนหลอก 100% เลยฝากคนอื่นเทรดฝากคนอื่นแลกเปลี่ยนเรียบร้อยยังไงก็ไม่ได้คืนนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากหาเงินในโลกออนไลน์คุณต้องรู้ IT ต้องรู้โซเชียล และไปดู3ข้อบน คุณจะทำข้อหนึ่งคือขายของได้เงินยางพิมพ์ริพายเห็นไหมครับได้เงินด้วยพิมพ์ริพายได้เงินทำคลิปมีคน ดูวิวเขาดูคลิปมีกี่ล้านคลิปล้านวิว ตีหมื่นไปเห็นไหมครับและก็มีคนส่งดาวให้เขาใน Facebook แล้วคนซื้อของเขาเยอะไหมทำไมของก็ถูกแล้วบางของก็ไม่ถูกแต่คนเชื่อเพราะอยากซื้อเพื่อทำบุญ เห็นไหมครับหลักการทั้ง3อย่างแล้วพิมรี่พายก็ลงทุนในเรื่องของ ทำค่ายเพลงด้วยคริปโตนี่ผมไม่มั่นใจนะแต่สไปซ์มีเห็นไหมผมอยากจะบอกว่าถ้าเมื่อคุณเข้าใจระบบทั้ง3ข้อคุณจะทำได้หมดโดยที่คุณต้องสร้างตัวตนก่อนแต่ขายออนไลน์ได้มีของด้วยแล้วก็เทรดและก็ลงทุนออนไลน์ อ๋อนี่แหละครับคือข้อมูลจริงๆอาซันครับจากคนเคยเห็นคลิปใช่ไหมฮะขายปลาไม่ได้พอคนเชื่อโอ้ตลกจะทำอะไรมันเป็นเพลงตลกคนก็ ออกโทรทัศน์บ้างเห็นไหมตอนนี้อาซันคนตาม 2.1 ล้านครับ แล้วเห็นไหมเขาว่า creator วิดีโอเห็นไหมครับเขาเป็น creator ด้วยเขาได้มีคน ให้ดาวใน Facebook ใน YouTube ก็มีคนสมัครสมาชิกแล้วก็มียอดวิวด้วยอ๋อและเขาก็เอาเงินไปลง พวกออนไลน์ซื้อของลงทุน ลงหุ้นพวกนี้เล่นหุ้นอยู่แล้วเพราะเข้าใจหรือเล่นคริปโตก็รู้อยู่แล้วเพราะเขาก็ศึกษาเพราะอยู่ในระบบออนไลน์ใช่ไหมครับเข้าใจผมนะไม่เชื่อลอง search ดูผู้ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่ดังๆก็ลงทุนทั้งนั้นแหละครับ แต่ถ้าคนเก่งคอมเหมือนที่ผมย้ำเฮ้ยเราเก่งกำไรอะไรการ์ดจอสิแต่ถือว่าการนี้การ์ดจอราคาตกไหมครับราคาตกผืบเพราะคริปโตเหรียญตกไงครับเห็นไหมทำไมผมรู้กับผมอยู่ในวงการนั้นแต่ผมก็ลงทุนประมาณหนึ่งเพราะผมรู้ผมยังไม่เก่งไงครับเข้าใจผมนะฮะนี่แหละคือเรื่องจริงที่อยากเล่าให้ฟังแต่ที่น่ากลัวก็คือระวังพวกที่เก่งมีคนตามแล้วเฮ้ยเงินเหล่านี้ไม่พอใจอยากได้เงินกว่านั้นก็เลยจะเป็นประมาณนี้ครับผมผู้เสียหายรวมตัวกองปราบร้องนัตตี้ยูทูบเบอร์คนดังโกงเงิน 2,000 ล้านโห เขามียูทูบเบอร์คนนี้มีคนตามอยู่ประมาณ 800,000 กว่าเกิดจากการที่เขาเป็นเน้นเด็ดไอดอลเขาเรียกว่าเนดอรุ่นเก่ารุ่นแรกๆเลยแหละแล้วก็มีเรื่อง story แล้วก็เรื่องสวยเรื่องเต้นด้วยให้ความรู้เป็นอาจารย์นัทสุดท้ายกลายมาเป็นโบรกเกอร์บอกว่าตัวเองเป็น trader สุดท้ายแค่ไม่ถึงปีครับเขาโกงเงินคนไป 2,000 ล้าน เห็นไหมเฮ้ยเขาน่าจะถือนี่ไงคนแบบนี้ก็เยอะที่สร้างตัวตนจนน่าจะถือแล้วแต่อยากรวยเป็นหลัก10หลักร้อยก็หลอกคนมาลงทุน สุดท้ายบินหนีไปครับยังจับไม่ได้ 2,000 ล้านมีอีกมากมายที่เป็นพวกโค้ชทรงเอที่เราเห็นในคลิปเห็นข่าวนะตัวอย่างเห็นไหมกระทรวงการคลังอันนี้คือที่ปิดไปแล้วครับ กรณีปลอมเอกสารที่เกี่ยวกับ JN List Group อย่าหลงเชื่อเพราะ ไม่ใช่ มันหลอกมัน Photoshop เลยว่าโอ้ระบบนี้กระทรวงการคลังรับรองเห็นไหมครับไอ้ตาคุดใครก็ปลอมได้ทำได้หมดเนี่ยแต่นี่แหละที่ผมบอกไงว่าเฮ้ยแต่เชื่อแล้วบางครั้งเราไม่ต้องดูแล้วก็เชื่อมันผมถึงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ก่อนทำอะไรจะลงทุนหาข้อมูลก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยโอ้มันหลอกนี่มา โอเคนะอย่างที่ผมบอกถ้าคุณรู้เรื่องไอทีดูไอทีท่านคุณไม่โดนหลอกแน่นอน นายไพศาลกว่า100แจ้งบริษัท 5,000 ราย แกกดไลค์ YouTube ก็ได้เงิน เป็นไปได้ไหมเห็นไหมไม่ได้เพราะ YouTube มัน นี่แหละครับอยากให้เข้าใจข้อมูลก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อมันทำได้แต่ที่อื่นที่หลอกมันหลอกทั้งนั้นก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับกลโกงในโลกออนไลน์ที่หลอกว่าทำงาน เห็นไหมมันคืออดีตเลยมันแค่เปลี่ยนวิธีการมาเป็นเรื่องของในกระแสเป็นเรื่องของกดไลค์ YouTube เป็นเรื่องลงทุนเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่ เราเห็นอยู่แล้วในอดีตซึ่งมันโกงอยู่แล้วเพราะถ้าเราจะทำมันมีแค่3ข้อคือ ขายของออนไลน์ ทำคลิปเพื่อได้ตังค์แล้วก็มีซื้อโฆษณาได้มีคนโฆษณาเรา และเอาเงินไปลงทุนเทรดแต่ถ้าเราลงทุนหุ้นลงทุนน้ำมันลงทุนเงินตราต่างประเทศถ้าเราไม่รู้ไปจ้างเขาลงไปจ้างเขาทำยังไงเราก็โดนหลอกเราจึงต้องเข้าใจสิ่งใดจะลงทุนต้องเข้าใจสิ่งนั้น แต่ถ้ายังไม่เข้าใจถึงบอกต้องศึกษาเพราะการลงทุนโดยที่ไม่ศึกษาคุณก็เตรียมตัวโดนหลอกได้ 100% แน่นอนครับผมนี่แหละครับสิ่งที่ย้ำมันไม่ใช่อะไรเลยมันคือการโกงในรูปแบบธรรมดาเลยแต่แค่เปลี่ยนวิธีการมาเป็นรูปแบบออนไลน์ จึงอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่มีพี่พ่อแม่พี่น้องลองคุยให้ฟังนะมันเป็นอย่างนี้จริงแต่ถ้าอยากทำงานออนไลน์เสียดายตังจึงบอกไงครับงั้นคุณก็ต้องทำคลิปให้เป็นดู IT Central ทำคลิปตัดคลิป แล้วพอคุณโอ้นี่เราทำอาหารนี้เราทำคลิปสอนอุ้ยอาหารนี่ดีจังมีคุณภาพจัง คุณขายได้พอคุณขายได้คุณก็ เฮ้ยมีคนเชื่อคุณคุณกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องทำอาหาร เงินทองคุณก็จะไหลมาเทมาจริงๆและคุณจะเงินไปลงทุนในข้อ3ก็ได้ครับผมนี่แหละคือข้อมูลทั้งหมดแต่หลายคนน่าเชื่อถือก็หลอกเห็นไหมบางคนมองเหมือนน่าเชื่อถือยังหลอกเลยหลายคนอ่ะ เชียงใหม่มั่งเห็นไหมฮะที่มีอยู่โอ้มีรถมีมากมายครับรวมถึงการขายตรงต่างๆที่หลอกเอาส่วนแบ่งเอาค่านายหน้าเปอร์เซ็นต์ด้วยออมทองออมเงินทั้งหมดเห็นไหมครับถ้าได้จริงมันแค่ได้แค่ช่วงแรกและคุณออกก่อน ผมย้ำ คุณรู้อยู่แล้วว่าโกงคุณไปส่งต่อไปคุณเป็นตัวร่วมคุณเป็นคนทำให้น่าเชื่อถือคุณบาปไหมผมย้ำคุณบาปครับอันนี้คือการมันคือโกงครับมันคือโกงซึ่ง เอาพูดตรงบางครั้งอาจจะสืบไม่ถึงแต่คุณทำบาปชัดเจนและคุณจะมีความสุขไหมกับเงินที่ได้ บางคนอาจมีความสุขผมก็ไม่รู้เข้าใจนะแต่ผมถึงบอกว่า mindset วิธีคิดสำคัญครับแต่เฮ้ยทำไงล่ะเราจะได้ก็ทำคลิปทำตัวตนสร้างสิ่งดีๆอธิบายแล้วคุณจะขายของได้คุณจะทำคลิปให้มีคนดูคุณได้แล้วคุณก็มีเงินไปลงทุนจริงๆนี่แหละครับคือความยั่งยืนและคุณก็จะภูมิใจบอกกับทุกคนได้ว่าเราเกิดมาเพราะความพยายามครับ เพราะเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆจึงอยากทำให้ทุกคนชอบไอทีชอบโซเชียลและมันมีประโยชน์หมดแล้วครับจะไปสอบอย่างที่บอกนะครับอย่าจะไปลงทุนจะทำเงินได้จริงๆนี่แหละครับคือความรู้ จงแก้ที่ความไม่รู้แล้วคุณจะแก้ได้ทุกอย่าง ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ